มาค่ะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ คนเกิดวันจันทร์ เดือนเมษาทั้งเดือนจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราให้ไพ่มาตอบกันนะคะ เกิดวันจันทร์เดือนเมษาทั้งเดือนนะคะนะคะ เอามาสักสามใบดีไหมคะ เรามาดูไพ่กันนะคะ คนเกิดวันจันทร์เดือนเมษาเนี่ย ทั้งเดือนจะเป็นยังไงนะคะ อ่ะแม่หมอเปิดไพ่ให้นะคะ คนเกิดวันจันทร์เป็นคนนิ่งๆนะคะ ดูภายนอกก็จะแบบเป็นคนนิ่งอ่ะ จิตใจดีแต่ไม่ค่อยไม่ค่อยแสดงออกอะไรให้คนอื่นเสียใจนะ เป็นคนจิตใจดีนะคะ คนเกิดวันจันทร์เนี่ย อืม มีเพื่อนเยอะด้วย อ่า แล้วเดือนนี้ทั้งเดือนจะเป็นยังไงนะคะ คุณก็ยังเป็นคนสวย เป็นคนที่น่ารักของเพื่อนอยู่เหมือนเดิมนะคะ เนาะ ชีวิตคุณก็ดูมีความสุขดีนะคะ เดือนทั้งเดือนก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะคะ ทำชีวิตแต่ละวันให้มีความสุขเนาะ โอเคไพ่ไม่เคลียร์นะ ทำไมมันสั้นจังใช่ไหม เดี๋ยวแม่หมอเปิดเพิ่มให้นะคะ จะเจอคู่จะเจอลาภกับเขาไหมคะ วันจันทร์ วันจันทร์เมษาทั้ง <laughs> ทั้งเดือนเนี่ย จะเจอ จะเจอลาภเขาบ้างไหมใช่ไหม จะมีลาภกับเขาบ้างใช่หรือเปล่าใช่ไหมคะ อืม เปิดอีกสักสามใบนะคะ เป็นคนจิตใจดีนะคะ มีเพื่อนเยอะเนาะ ว้าว คุณมีปัญหาอะไรคุณแก้ไขสถานการณ์ได้เป็นคนมีปัญญานะคะ แต่เรื่องลาภยังไม่เห็นนะจ๊ะ โอเค เขาก็บอกว่าให้ออกนอกกรอบบ้างวันๆก็อยู่แต่ในกรอบเนอะ ออกไปเที่ยวพบปะผู้คนบ้างนะคะ เออ อย่าอยู่เก็บตัวมากเกินไปสงกรานต์ก็ไปเล่นน้ำสงกรานต์หน่อยนะคะ อืม คุณก็เป็นคนเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรหวือหวานะคะ ชีวิตมีความสุขแล้วก็เป็นคนแบบเข้าใจชีวิตเข้าใจโลกค่ะ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ วันจันทร์ขอแฮปปี้นะคะ เมษาทั้งเดือนก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะคะ ทำใจโล่งโปร่งสบายจ้า